จริงๆอะบอกเลยนะว่าราคาเนี่ยตามตลาดมันอยู่ประมาณ rate นี้แหละ 200,000 กว่าๆนะแล้วก็เงินเดือนอยู่ประมาณ 12,000 13,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องจับตามองเพราะว่าคันนี้มันผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 4,000 กว่าบาท 4,000 ต้นๆประมาณนั้นเป็นปี 2018 ด้วยเดี๋ยวดูโฉมกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นโฉม Attrage นะครับ Attrage กับ Mirage แตกต่างกันนิดเดียวแตกต่างกันเรื่องของประตูที่ 5 ประมาณนั้นตัวนี้จะได้ไฟแบบธรรมดาไปก่อนนะเรื่องของหลอดไส้อะไรพวกนี้ข้อดีก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับคือการ maintenance อะไรพวกนี้ราคามันถูกนะครับเรื่องของหลอดไส้หรือหลอดฮาโลเจนเนี่ยกระจังหน้าโครเมียมก็ข้อดีก็มีเหมือนกันนะครับคือเช็ดทำความสะอาดง่ายแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันตอนนี้มันล้ำสมัยแล้วนะครับมันเช็ดง่ายสบายๆเลยถ้าไม่ลอกนะตัวนี้ได้สภาพมาดีเลยไฟ daytime ครับตัวนี้จัดให้จากโรงงานแล้วตัวนี้มีให้จากโรงงานแล้วก็อุปกรณ์ไฟต่างๆเนี่ยมันก็มีให้จากโรงงานเรียบร้อยเราแค่มาดูแลรักษามันนะครับทำให้มันสวยทำให้มันใสเรื่องของสีเนี่ยโอเคน่าจะมีแบบด่างๆนิดหน่อยเห็นไหมครับมันจะมีรอยนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามองไกลๆอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ต้องมองใกล้ๆอะไรประมาณนั้นเขาเรียกว่ารอยขนแมวเนาะ โดยประมาณนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับที่เราเปลี่ยนมาให้สเปคยางนะครับอยู่ที่195แล้วก็แก้มยางอยู่ที่55ตัวนี้เป็นขอบ15นะครับแล้วก็คันนี้เป็นยางปี 2024 ซึ่งเป็นยางที่ใหม่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวด้านข้างกันนิดนึงด้านข้างก็เป็นของเดิมจากโรงงานหมดเลยกระจกเดิมครับแล้วก็ประตูเดิมหมดทุกบานเลยนะตัวนี้เป็นสีแบบเขาเรียกว่าสีวายอ่ะประมาณนั้นนะครับอุปกรณ์ที่ยึดด้วยน็อตเห็นไหมตัวนี้ไม่มีไขไม่มีแกะนะครับสภาพสวยๆเลยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเรื่องพวงมาลัยก็จะมีแบบเสื่อมสภาพนิดหน่อยนะตัวนี้เลขไมล์อยู่แสนกว่าครับหน้าจอสามารถที่จะ touch screen ได้เป็นมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับอุปกรณ์ต่างๆถือว่าใช้งานได้ดีเลยมาดูด้านหลังกันดีกว่าตัวนี้เป็นตัวซีดานนะซีดานสวยเลยนะครับก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนิดหน่อยแล้วก็เรื่องของตัวฟิล์มนะครับติดให้รอบคันซึ่งคันนี้อยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะครับปี 100% ก็อยู่ประมาณสัก 96 97 อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมดูสภาพแล้วมันสวยนะครับแล้วก็บวกกับราคาที่มันอยู่ที่ 200,000 กว่านะครับคุ้มค่าแล้วผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วก็สุดๆเลยก็คือเป็นรถที่มีผู้ครองรายเดียวเท่านั้นนะรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ 36 รายการชุดเกียร์อยู่ที่ 33 รายการนะครับรวม 69 รายการนะยังไม่หมดแค่นั้นนะฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรยังไม่พอแค่นั้นนะก่อนส่งมอบนะครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับเนื่องจากเราต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็พวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ก็ตามระยะแล้วก็หากท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับใครอยู่ละแวกลำลูกกาใครอยู่ละแวกนิมิตใหม่ใครอยู่ละแวกปทุมธานีเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านมาริโอ้มอเตอร์นะครับใครมาไม่อยู่ที่อยู่ได้เลยนะมันจะมีที่อยู่นำทางมานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่